Yooangfarm สวัสดีครับผมวันนี้มาแต่งกิ่งครับสายพันธุ์จากอิสราเอลครับ อายุ3 ปี 8 เดือนก็พร้อมที่จะไว้ผลเต็มที่แล้วครับ พามาดูเลยครับผมเดี๋ยวผมจะแต่งกิ่งให้โล่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง ครับผมพามาดู รับชมได้เลยครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับก็จะเห็นโครงสร้างภายในของลำต้นครับคือรอบนี้คือแต่งกิ่งรอบที่ 4ก็กิ่งเขาจะเยอะหน่อยครับแต่ผมจะมาเลือกอีกทีนึงเอากิ่งไหนออกคือตอนนี้กิ่งมันซ้อนกันเยอะมากเลย ผมจะมาเลือกกิ่ง ให้มันโล่งโล่งได้มากที่สุดนะครับ มาดูเลยครับ กิ่งที่อยู่ข้างใน เน้นที่อยู่ข้างในก่อน อย่าง กิ่งนี้เอากิ่งนี้ออกก่อน เพราะว่ามันใกล้ชิดกันเกินไป แล้วก็ เอากิ่งนี้ออกมันใกล้กันครับ ก็จะเหลือไม่เยอะหรอกถ้าได้เอาออกแล้ว แล้วก็มาทางนี้ ครับ นี่ กิ่งมันไขว้กันมันชิดกันเกิน เอาออกเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับผม กิ่งนี้ก็ต่ำไป นี่ครับ แล้วก็ เอานี่ออก สองกิ่งนี้ใกล้กัน เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่ง จะเลือกเอากิ่งนี้ดีกว่า เพราะว่ากิ่งนี้มันมีตาอยู่ฝั่งนี้กิ่งมันจะออกไปข้างนอก ถ้ากิ่งนี้ ตามันจะเข้ามาข้างใน เอาออก แล้วก็ตรงกลาง ต้องทำทางเข้าด้วย ทางเข้าต้องเข้าทางนี้ ก็เกือบได้แต่ผมจะทำทางเข้าครับ ทางเข้าไปอีกหน่อยต้นโตแล้วครับต้องทำเข้าไปข้างในเอา เจ้าสองกิ่งนี้ออก นี่ครับผม กิ่งใหญ่เลย อันนี้อีกกิ่งหนึ่ง ไม่ ก็จะประมาณนี้ เราสามารถเข้าไปข้างในทรงพุ่มได้ แล้วก็มาเลือกกิ่งที่ชิดกัน น้องมามากะโอเค ก็กิ่งนี้ อย่างเช่นนี้ ชิดกันเกินครับ มี 4 กิ่ง ก็เอากิ่งตรงกลางออก ผมเอาออก 2เลย อันนี้เอาสั้นอีกหน่อย นี่ กิ่งนี้ออก ก็ เรียบร้อยครับต้นนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต้องเลือกให้มันห่างพอสมควรครับ แต่ระหว่างกิ่ง เรียบร้อยครับผม